สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ สามสิบ นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางเข้าหรือหลุดนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะออกหนึ่งเก้าสี่นะคะ หนึ่งเก้าสี่มานะคะมาสี่อ่าแอดมิก หนึ่งเก้าสี่นะคะก็ตรงๆนะคะมาตรงๆนะคะ เก้าสี่นะคะ ต่อด้วยนอยนะคะ ต่อด้วยล่างนะคะหกห้านะคะแอดมีตัวรูดนะคะถ้ารูดห้าก็จะได้ห้า ห้าหก นะคะ แต่ว่าแอดเจาะได้แค่ห้าสามแล้วก็ห้าเก้าเนาะเพราะฉะนั้นตัวเจาะหลุดนะคะเข้าแค่ สายวิ่งและสายรูดนะคะ ต่อด้วยน้อยพิเศษนะคะน้อยพิเศษศูนย์เจ็ดนะคะก็มาตรงๆนะคะศูนย์เจ็ดเนาะ ตัวเด่นศูนย์มานะคะ เด่นศูนย์มาเนาะ ก็เข้าไปศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อด้วยบนนะคะแปดสี่ แปดสี่เก้านะคะมาอีกนะคะ สี่เก้าเก้าสี่มาสองเด้งนะคะ ต่อด้วยนอยปกตินะคะ เจ็ดศูนย์นะคะมาอีกเด้งหนึ่ง มาลักษณะนี้ล็อกนะคะพี่น้องจ๋ามาลักษณะลักษณะนี้ล็อกเนาะ อ่านอยปกติได้ตัวกลับนะคะเจ็ดศูนย์นะคะพี่น้อง บนศูนย์สามสามนะคะศูนย์สามสามไม่มาเนาะ อ่า วี ไอ พี นะคะแปดสองนะคะ แอดมินในตารางนะคะสองแปดนะคะ ตัวเจาะไม่มีนะคะ วี ไอ พี เจ็ดสองสี่นะคะ เจ็ดสองสี่ไม่เข้าเนาะ เข้านอยปกตินะคะพี่น้องจ๋าที่เน้นให้เนาะเข้านอยปกติ พิเศษแล้วก็เฉพาะกิจเนาะที่เน้นให้ก็มีปกตินะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านเนาะที่ถูกรางวัลวันนี้ด้วยนะคะ ไปลุ้นต่อนะคะของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะเดือนสิบสองนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แอดเพียรนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์นะคะทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์เนาะทุกทุกการติดตามรับชมนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะฮานอยสูตรวัดใจนะคะ เด่นนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆนะคะพี่น้องจ๋า มาดูเลขในตารางนะคะก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เลขในตารางนะคะมีหนึ่งนะคะ มีเจ็ดนะคะมีศูนย์นะคะศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ตามมาหลอกหลอนอีกแล้วเนาะ สาม หกและสี่นะคะจับสามตัวได้จับวินได้นะคะชุดเลขในตารางนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะ เจ็ด หก ศูนย์นะคะ วิ่งลูดที่ เจ็ดและหกนะคะ ตัวเจาะก็จะมีเจ็ดศูนย์เนาะเนาะมาอีกแล้วเจ็ดศูนย์มาอีกแล้ว ในตารางมันมีเนาะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หกศูนย์ หกหนึ่งนะคะสายสายงบเยอะๆก็ ลูดก็ได้นะคะพี่น้องจ๋างบเยอะลูดได้นะคะฟันได้ หกสามนะคะ หกสี่ หกเจ็ดนะคะคู่เด่นเนาะ มาดูชุดกันนะคะ วันศุกร์ให้กันสามสี่นะคะ ติดเบิ้ลสี่สี่ เจ็ดเจ็ด นะคะติดเบิ้ลเนาะ อ่าให้เน้นรอบพิเศษนะคะ ไอ้ไม่ใช่ สงสัยจะมาตั้งแต่รอบพิเศษเนาะ อ่ะเขียนพิเศษให้ก็ได้เนาะ พิเศษ ปกติ วี ไอ พี เนาะสูตรนี้ก็ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ แต่ปากบอกไปแล้วพิเศษนะคะก็เลยเขียนพิเศษไปด้วยเนาะ ก็ให้ไปกลับบนล่างนะคะ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้โชคดีนะคะพี่น้อง เน้นรูดเจ็ดกับหกนะคะ เด่นเจ็ด หกและศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด หกศูนย์ศูนย์หก หกสี่สี่หกนะคะ แล้วก็คู่เด่นหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ ชุดกัน สามสี่นะคะ สี่สี่นะคะ พี่น้องจ๋าเจ็ดเจ็ดก็เป็นตัวกันไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เลิฟๆทุกการติดตามนะคะ